ครับสวัสดีพี่น้องจ๋า เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องจ๋าสิพามาติดตามสถานการณ์ทางวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮานะครับหลังจากที่เราปิดวงปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมามือบ่กี่มือนี่เองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่ ให้การต้อนรับแล้วก็ติดตามทางช่องทางเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮานะครับบางคนก็อาจจะรู้ความเคลื่อนไหว ทางเบื้องลึกเบื้องในของวงแล้วก็ขององค์กรของเฮานะครับซึ่งเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้น แทบจะตามไม่ทันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปินก็ดีทางวงก็ดีทางองค์กรก็ดีหรือทางผู้บริหารก็ดีนะครับสำหรับคลิปนี้พอนั่นสิพามาติดตามนะครับ ทางเพจของสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็คือบอสโจหรือว่าหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งเป็นผู้ให้โอกาสศิลปินหลายต่อหลายท่านซึ่งเป็นผู้ที่คอยอุ้มชูแล้วก็ช่วยหนุนช่วยผลักดันศิลปินให้มีชื่อเสียงขึ้นมาได้ภายใต้องค์การสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับผู้บริหารใจแกร่ง อย่างบอสโจยมนินทร์นามวงศานะครับก็ได้ออกมาโพสต์อำลาแล้วก็โพสต์ให้กำลังใจ ลูกทีม ที่จะอยู่ต่อแล้วก็ที่อำลาพาจากสาวน้อยลำเพลินโชว์หลังจากที่ปิดฤดูกาลไปแล้ววันนี้นะครับ หลังจากที่ ปิดวงไปเรียบร้อยนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมาบอสโจก็มีการโพสต์ทางเฟซส่วนตัวนะครับ ให้กำลังใจศิลปินหลายๆคนนะครับ บอสโจยังกล่าวอีกว่าขอบพระคุณ สมาชิกสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกทุกคนสาวน้อยสองของเขาทุกคนนะครับลูกทีมทุกคนที่ร่วมสร้างผลงานกันมา จากวันเปิดฤดูกาลจนถึงวันปิดฤดูกาล คนไหนอยู่ต่อพร้อมสู้กับพ่อกับเฮีย ก็ลุยกันนะครับสักวันเราต้องปัง พอบ่ปล่อยบ่ถิ่มบ่ป๋าบ่ให้น้อยนาดอกเพิ่นว่าเนาะ ทุกอย่างมันมีวันเวลาของมัน เราหมอลำปีแรก สร้างผลงานได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าคิวงานพี่น้องนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์สร้างวงมาเป็นปีแรกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าคิวงาน อ่า แสดงที่ผ่านมานี่เราทำได้ดีมากนะทุกคนเก่งมากทุกคนสู้มาก ส่วนคนที่ลาวงไม่ไปต่อกับพ่อกับเฮีย พ่อโจขออำนวยอวยพรให้เจริญเติบโตอย่างที่หวังตั้งใจนะลูกๆทุกคน ไม่มีใครติดค้างคาใจสักคนโชคดีมีชัยนะครับ ขอให้สำเร็จถ้าไม่สมหวังอยากกลับมาพ่อก็ยินดีต้อนรับเสมอ ฮักแพงลูกๆสุขูสุขคนนะครับยินดีกับการเจริญเติบโตของลูกๆนี่ล่ะยินดีจะกับการเจริญเติบโตแล้วก็ไปก้าวหน้าอยู่ที่ไหนของลูกๆทุกคน ให้กำลังใจทุกคน อยู่ต่อพ่อจะผลักดันเต็มที่สร้างงานสร้างเงินสร้างศิลปะวัฒนธรรมด้วยกัน ฤดูกาลหน้าจัดเต็ม นี่นะครับคือคำพูดของบอสโจคือคำพูดของผู้บริหารใจแกร่ง นามว่าโจยมนินทร์นามวงศานะครับ พี่น้องเฮาก็คือสิประจักษ์แก่สายตาก็คือสิหูอยู่แล้วนะครับสำหรับบอสโจนี่เป็นคนที่ทำงานจริงจังจริงใจแล้วก็เวลามีปัญหาอะไรรีบแก้ในที่จุดมีปัญหาแก้ตรงจุดตลอดนะครับเป็นผู้บริหารที่ มีแต่ให้ ลูกทีมลูกวงทุกๆคนก็ให้ความเคารพนะครับให้เกียรติให้ความเคารพ มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งนะครับในวันเดียวกันนั้นบอสโจก็ได้โพสต์ขึ้นอีกว่า หมอลำปีแรก บ่ได้มีสัญญามีเพียงสัญญาใจ แล้วก็ ดูแลใจกัน ผู้ใดอยู่ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับซอยกันดันซอยกันยู่ให้เขาถึงฝัน ไผบ่อยู่ก็ไปเจริญงอกงาม เพราะถือว่าท่านได้ทำหน้าที่จนจบฤดูกาล ชื่นชมลูกๆทุกคนนะครับ ที่อยู่จนถึงวันปิดฤดูกาลส่วนที่ใครไม่อยู่จนถึงวันปิดฤดูกาลนั้นก็ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปส่วนตำแหน่งที่ว่างหัวหน้าผู้บริหารเขาบ่ปล่อยวงห่างบ่ปล่อยให้วงด้อย ค่ากันแล้วกันเป็นว่าเก่าไปใหม่มา วิถีหมอลำวัฏจักรหมอลำให้กำลังใจกัน เป็นดีที่สุดนี่คือคำบอกของผู้บริหารนะครับไม่ซ้ำเติมใครไม่สรรเสริญเยินยอใครจนเกินไปนะครับแบบเป็นกลาง รอชมฤดูกาลหน้าได้เลยใครจะทำหน้าที่ อะไรตำแหน่งอะไร ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าจะเป็นนักร้องหมอลำ ผมว่าสนุกตื่นเต้นน่าติดตามแน่นอนสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยวงสอง นี่นะครับคือผู้บริหารใจแกร่ง ผู้นำทีมงานแล้วก็ยังเป็น ผู้นำองค์กรที่มีจิตใจเมตตาแล้วก็ ว่างโตเป็นกลางว่างโต แบบไม่เอ็นเอียงไปฝ่ายไหนนะครับใครจะไปใครจะมาใครไม่มีสัญญาไม่อยู่ต่อกับองค์กรไม่อยู่ต่อกับวงก็ปล่อยเขาไปก็ปล่อยไปตามกาลเวลาไปตามวัฏจักรนะครับนี่คือความสุดยอดของบอสโจแล้วก็ผู้บริหารเฮียหน่อยนะครับซึ่งเป็นคนที่ให้โอกาส นักร้องหมอลำศิลปินที่ขึ้นขึ้นลงลงเข้าเข้าออกออกแต่คนที่ยังมีสัญญาก็ยังอยู่ต่ออย่างนี้คนที่หมดสัญญาก็ไปตามกาลเวลาตามวัฏจักรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ให้โอกาสแล้วก็ ให้ความสมดุลเกี่ยวกับศิลปินนักร้องในองค์กรที่อยากจะไปจะมานี่แหละครับพี่น้องทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมื้อนี้ที่พอนั่นมาชี้แจงข่าวตรงนี้ก็อยากสิให้พ่อแม่พี่น้องเฮา อุ้มชูผู้ที่ยังอยู่กับวงอยากจะให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับซอยดันซอยอยู่ให้ศิลปินที่ยังอยู่ ไปถึงฝั่งฝันโดยเฉพาะน้องๆที่เข้ามาใหม่ที่อยู่กับวงต่อไปนะครับใครที่ไม่อยู่เราก็อวยพรให้เขาไปโชคดีกับสถานที่ใหม่กับวงใหม่กับองค์กรใหม่บ้านหลังใหม่ ด้วยความราบรื่น นี่แหละครับคือคำพูดของผู้บริหารใจแกร่งถึงแม้ ศิลปินจะลงเป็น สิบยี่สิบ คนก็ไม่หวั่นนะครับเพราะว่าผู้บริหารแล้วก็องค์กรนั้นแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับพอมีแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับแฟนคลับ คอยอุ้มชูคอยหนุนอยู่ตลอด นี่คือทั้งหมดทั้งมวลสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาใครที่เห็นต่างหรือว่าคิดต่างอย่างไรนะครับหรือว่ามีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องจ๋าพอนั่นต้องลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ